ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า ก้อย มานาวันนี้ ก้อยมาเอาหน่อไม้จ้ะเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เบิ่ง ข้าวที่ก้อยมาหว่านมื้อนั้นเกิดดีบ่เกิดดีดี นี่ รถ กำลังเกิด พอดีเลย ถ้ามีน้ำนะ สวยงามมากนะจ๊ะ แม่มาหันขึ้นมาเกิด นี่ให้นี่ ให้นี่ก็เกิดดี อันนี้ข้าวเหนียว ก้อยกำลังสิต่อยบักม่วงมาต่อยบักม่วง นี่บักตำยาน เคี่ยบักตำยานจ้ะ มีไม้บ่น้อบ่ได้ถือไม้มานำ เบิ่งเห็นบ่นี่ เขา อ้าวบ่งเดือนนั้นคือบ่เกิด หรือบ่ทันได้เกิด บักม่วง เขา มะม่วง ดก ก็เอาถังมาใส่ นี่หน่วยสุก